อยู่หน้าหัวแดงพูเพิ่นไปเอาเข้าบ้านเพิ่น
จะไปหยังจะคือไปเอา
อันนี้นะ
สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์จ้าพี่น้อง
คำว่าคอยท่าหมวกกันนอกจากไฟมาช่วยไปได้ลักหัวช่วยไปได้ลักหัวก็ไปเอา
มาบ้านตุยตุยๆค่ะโค้งบ้านสะลอยหานสะแสงพูนทาริโอให้ไปซื้อเค้กมาฝากแม่เซลเพิ่นแซ่บปะล่ะ
จ้า
บ่มันบ่มีแบบที่เราเคยกินตอนนั้นแม่เสี่ยว
มาฝากตุยตุยๆค่ะน้องหมาย
มันมีแต่แบบนะ
น้องหมายไปไหน วันนี้ตุยตุยๆว่าจะเปิดเตาค่ะ แต่ว่าตลอดตอนแรงๆพอแล้วพี่น้องเอ้ย
ร้อนถ้าเป็นตอนเย็นก่อนให้ห่มไปฮอดก่อนเขาก็ตายนะ
ตอนแรงๆพอละสิมาเปิดเตาช่วงนี้ก็เร่งสะก่อนก่อนที่จะพบบ้านกล่องร้อนสิมาเมียนคอนางนะคะ
เอื้อนำไปเจ้าไป
จากยังว่าท่านได้ถาม
จะต้องรีบ เก็บ เก็บไม้เก็บพื้นจะได้ไม่เสี่ยวเขามาอีหลีใด
เออ
อืม
มาโลด
อืม
มา
อะไรก็
มานะเขาจะเอาเจ้าไปเป็นเจ้า
ได้เงินก่อนก็สิพอเสียก็สิไปแล้วก็ได้นะ
สิยอมเป็นเมียนะเนาะ
บอก
อืม
บอกเป็นแต่แม่เสี่ยวมาลากก็อยากเฮ็ดเตา
เดี๋ยว
ไผสิบ่อยากเฮ็ดเนาะ
ฮะ
จะคือขี่จะคือขี่จะคือขี่เจ็บท้องมันลักออกตอนข่อยต้นนั่นแหล้ว
อิหยัง คือน้ำยางแม่เจียวมาลา
โอ้ย ตื่นมาค่ำมาพี่น้องเอ้ยจักจะเฮ็ดอิหยังอยากสร้างอิหยัง
เฮ้ยข้าวยังเห็ดในหมักข้าวบ่
อืมแซ่บเด้
เค้กสาวแสงจ้ะ
แบบนี้ก็แซ่บเด้เว้าอีหลี
ซื้อมาฝาก
เค้กเราเราเฮ็ดแซ่บเด้
ต้อยต่อยข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้อยากเดี๋ยวนี้
แต่ไปเลย
ข้าวบ่ได้กินข้าวเช้า
เอาข้าวกินไปห้าคำไม่กิน
ถ้ากินข้าวเที่ยงรอบเดียวอืมยังไม่เยอะ
ปิ้งปลากินเฮ้ย
ปลาเปอ
ปลาเขาใส่ตู้ไว้ข้าวหายหมู่บ้านนะครับบอกปี
ปลาเปอ
ปลาขาว
ข้าวอะไรจะมาปิ้งกินกับเปอ
ปิ้งจับทู
ได้โทรอะ
ใส่มักถั่วเจ้า
ไปเต็มบังเมินตัว
ใส่มักถั่วเจ้า
เออ
ในตู้เดี๋ยวไปตัดไป
ตำโทกินสิ
รถบ่ได้มา
เต็มเลย
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ว เงินเดือนก็ยังไม่ออกเลยค่ะ
งงอีหลี
น้องหมายคงจะคลองมิดคลองไม้
แล้วก็ไปเอาแม่แค่มาป่น
เพราะว่ามื้อนี้ฮอดแต่วันจันทร์มันถือวันเสาร์วันอาทิตย์เด้พี่น้องมันบ่ได้ออกทำไมออกช้าจังเลยวันนี้มันที่เก้า
บ่ไปเชียว
ฮะ
หาเก้าหกมัน
ถ้าไปเอาอันนั้นมาป่นบ่แม่แค่มาป่นบ่
มันแข้งใช้
มันคงไม่คอมแล้วติดเอามัน
นี่ในป่านี่
อืม
มันได้เอา
ลายได้
ลองไปเบิ่งว่ะ
เอามาตำแจ่วบ่
ลองไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งสิถ้าคันมันได้แล้วเอามาตำแจ่วเอา
อันนี้ไปต้อยเอา อืมอันนี้ไปต้อยเอา
คันเข้าบริหารนะ
อืมเขาบ่จักพกมาแน่นะ
เออ
มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์บ่
ไม่หก
วันจันทร์
วันจันทร์
เออ วันจันทร์ก็ซุสิบ่ออกบ่มื้อนี้สิตายบัดของหมู่อะนะ
เอา
อำมาลงอำมาลาหมู่
มาล่างยังไม่ได้ออกคือกันนั่นแหละ
ของเพิ่นนี่ยากยากแต่ละเดือน
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์คือกัน
อีหลีเด้ของเพิ่นนี่ออกยากกว่าหมู่
เอาเงินมันหลายเห็นเนาะ
อืมหลายก็บ่ว่า
เพื่อเขาสีฮีบโฮม
เป็นพันเหรียญก็ว่า
เพื่อเขาสีฮีบโฮมมาให้ออกให้นะตุ้ย
มันก็สิเก็บได้ฮอดพันเนาะ
อืม เดือนนี้ก็ยังว่าอันนั้นเดือนต่อไปเดือนเดือนสิสิ้นเนี่ย สิได้ลดค่าลงค่าแรงแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่พอกินพออยาก หรือว่าเราจะไปเฮ็ดอิหยังเพิ่มเถอะฮะ
โอ้ยตามนี้ตามเกิดนี่แล้วก็เดี๋ยวเอ้ยมันบ่ได้ครับ
พี่น้อง เปิดช่องตื้มมันสิได้อยู่บ่คะ ยามใดสิได้
ซ่องกะซ่องแนวอื่นกันซ่องกะ
สั่งไกล
ส่องเฮียงส่องกะลี
เปิดช่องให้ตุ้ยๆเพิ่มบ่เนาะพี่น้องเฮ็ดอะไรจั่งสิพอกินพออยากเราจั่งสิแบบว่าดำเนิน
ซ่องกันแนวอื่นกัน
เอาสองแม่เสี่ยว
ชีวิตต่อไปได้นะ
เอาสองแม่เสี่ยว
ก็ก็เอาตามนี่แหละตามมันได้มันเกิดนี่แหละบ่ได้ก็เขาก็บ่กินมัน
สาวสินการผ้าเพิ่น <laughs> ได้อยู่ สาวสินการผ้าเพิ่นไผว่าจังไดแน่
ให้ซาสินการผู้สิภาพเพิ่นนี่จักมันตีนดูบ่
เออ
เปิดช่องเป็นชื่อตุ้ยๆ
อืม
แต่ว่ารายได้ก็รวมคือเก่า เอาแบบนี้เอาแบบนี้ดีบ่วะ
ตุยตุยผ้าเพิ่น
แล้วแต่เราทำไม่เป็นนะ
คันนางถ่ายเป็นน่ะนะพี่น้องเอ้ย
มา เฮ้ยอันนี้นะครับมาจะใส่เนี่ย
กระแป้งโอ้ไอเนี่ยบอซื้อ
บ่
ซื้อเอาบ่เนี่ย
เออเราซื้อ
เขาก็ซื้อมาแล้ว
มันเป็นเขาเรียก
เขาเขาคือบ่เก็บ
ที่ ประเทศไทยเขาสิใส่นั่นเด้เขาสิใส่เหมือนขนมอิหยังเขาเอิ้น
เขาคือบ่เก็บไปคือเขาจะเขากินแล้ว
ขนมครก ขนมครกบ่ขนม
คันแม่นว่าสมมุติว่านางแม่นว่านางตุ้ยก็ถ่ายเป็นเฮ็ดเป็นนี่นะเนาะพี่น้องเอ้ยเราก็น่าสิได้แบบว่าถ่ายคลิปช่วยกันหั้นนะแบบว่าลางเทื่อคือเจ้สิบ่ได้มาจั่งซี้นะแต่ว่านางก็บ่เป็นหั้นนะนางก็มีแต่ว่านางบ่เป็น
นั่งมาเป็น
เฮ็ดจั่งใดคะ
ให้ตามเอา
มันก็ตั้งก๊อกก๊อกกล้องจ๊อกไว้แล้วก็ถ่ายเด้
ถ่ายกับหนองไม้สองคนอืม
อืม แต่หูบเจ้าของในโทรศัพท์ก็ยังบ่ได้
อืม ถ่ายกับหนองไม้สองคน
เอาเอารูปลงเฟซก็ยังบ่ได้ค่ะ
ให้แต่อีทุนหูบตั้งแต่ไปเต้นอยู่อำมาลานะมันเอาลงอีกแล้วตั้งแต่ปี2021ตายห่าแล้วมาตายไปได้อีกแล้วมันกูบ่บ่เห็นได้
รูปตั้งแต่สมัยใดก็ยังอันนั้นอยู่บ่
กดกล่องออกมาก็จ๊ะเอะ
เว้าเอื้อเว้าน้ำเพิ่นไปงานไปงานดองบ่จัก
ไป
เอื้อกับน้ำ
นั่นดอกไปอีกแล้ว
อันนี้ก็ผูกขึ้นไปเรือนสาวลอยผูกไปเอาหวีหวีมั่งหวีมูนนางบอกหยังจังว่าผูก
มีมั่งมีมูลไผ
จังว่าปะก็บ่ได้
บ่แล้ว
พวกไผเฮ้ยเอาป้าแต่ยามใด
มื้อเด้มื้องานดองเรายืมไปหั้นเด้
จัก เบิ่งโทรหาเพิ่น
นั่นดอกไผ
งานดองบ่แบบเราบ่รู้
เฮ้ยแล้วแกงหัวเจ้ามีเวียนนั่น
งานดองก็ผ่านพ้นไป
สาวนั้นสิ
ไปบุญมาเมื่อคืนนี่โอ๊ยเมื่อวานนี่ก็โอ้ยใจลอย
เอาไปกินน้ำเป็นกระตุกเลย
ไปทางใดน้อมื้อนี้น้อบ่ไปย่างประพาส
มามาทาอยู่บรรณพวก
บ่ก็เดี๋ยวว่านึกว่า
มัดตั้งแต่ผ้านะเขาสิไปลักจูดไพ่อยู่ดอก
เขาสิไปหาย่างเลาะป่าอีกแล้ว เขาสิไปเก็บเห็ดละโงกละมาเด้อ
ละโงกสิเลยอีบาทนี่
โอ้ยเฮ็ดละโงกออก
ฝนตกแห้งเมื่อวานในบ้านนี้มาเบิ่งแน่
เออ เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งบ้านตุ้ยๆบ้านบ้านนางสีบ่มีฝนจักเม็ดเมื่อวาน
บ้านบ้านค่อยกับบ่มีฝนเมื่อวานนี่
เฮ็ด เฮ็ดละโงกออก
เขาเขาเพึ่งไปเอามากอะเขาเพึ่งไปเอามาเศร้าสามสิบดอกคุณมื้อเช้านะ
อืม
อืมไปเก็บไปเก็บเดี๋ยวลงไปกินน้ำ
คอยอิ่ม มาไว้ไว้เขาสิไปเอามังแคนเขาสิพาเจ้าไปเอาแมงแคน
ในใกล้ๆในเคอๆนี่
ไปเอาอยู่สิเลยมื้อแรงบ่จังสิแล้วนี่ครับคันบ่แม่นมื้ออื่นบ่จังสิได้ลง
เฮ้ยเขาสิเอาเหล็กไพ่ไปจูดทิ่มอยู่ดอก
เขาเว้ากันอยู่ว่าเขา
มาจูดกว่า
เขาเว้ากันอยู่ว่าสิไปคลองหรือสิไปหยังนี่ฮะ
จะหลายบ้ากันนัดกันเด้อว่าเลยวันที่สิบห้าสองห้าหกไปจังนัดว่ะ
อืม
ไปผูกผ้านะมีจ้างลูกน้องผูกซอยบอมจังแล้วไว้
จ้า
โอ้ยลูกน้องนี่ก็สี่คนละ
โหเพิ่นเป็นหัวหน้าได้หัวหน้า
งะ งานนี้มีงานใหญ่บ่จังหมื่นผูกผ้านะงานนี้นะ
ลูกน้องเด้อคอยเป็น โอ้ยสี่หมื่นปลายบ่หลายดอก
บ่รับเพิ่มบ่ลูกน้องผูกผ้านะ
ป๊าดสี่หมื่นปลาย
ป่ายไม่ได้เอามาซื้อน้ำอ้อยกินเด้อเด้อที่
เต้ากินแล้วนะมอยนั่น
เดี๋ยวนี้มันหิวมันจะตายแล้วได้เงินเดือนก็ไม่ออกนี่
เออ มา
อ้าวมันคือยังบ่ออกอยู่
มันบ่ออกมันเป็นตายร่อนตายเปื่อยมันนี่แล้ววงเงินมันบ่ถึงบ่มันจึงไม่ออกเฮ้อ
อืม
โอ้ยคอยจะใช้เบิร์ดแล้วเจ้ายังบ่ออกอยู่
นั่งมาเข้ม นั่งเข้มก่อน
เอามากู้ก่อนแน่
นั่งประแทบประแทบ
เมยเด้หมู่บ้านเมืองออกจนไซเบิด
อันพาได้สิพาได้ไปหาเฮ็ดบ่นี่นะ
โอ้ยสิไปว่า
ก็ไปแมงแคน
สิไปแต่ต้อยแมงแคงจักสีหาโตพอได้มาต่ำแจว
ว้าย
เอาซ้ำนั้นมันก็เป็นแจว
เอ้ยมื้ออื่นบ่ได้จังสิได้ลงเพราะว่าคันมื้ออื่นก็สิได้มาเก็บเครื่องแล้วครับบ่แม่นต้นบ้าจังสิได้ลง
เออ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 
จ้าทำงานจ้าถามเบิ่งซื่อๆว่าย่านบ่ได้ไปทางใดค่ะ มีงานก็ต้องทำพวกเรานี่ไม่มีงานค่ะเลาะค่ะสีคนโก้เลาะไปเลยเลย
เขาก็อยาก เขาก็อยากเลาะอยู่แล้วเขาก็ขานเฮ็ด
ว้าย
เจ้ากับป้าเจ้ากับมาเลาะเออ
เออเนาะเจ้าเหม็น
เจ้าก็สิยากยัง
เฮาก็ไปหาย่างเลาะปลาเมื่อยๆแล้วก็กลับมานอน
เจ้าก็คันสิไปกู้ผ้าก็ชวนไปไง
จ้าอย่าไปอยากรอป้าดูหลาย
ชวนไปไงเจ็บไปน้ำไหลละนางจุบย่าไหลละทิมกี่ขี่กระยากินจะไปใส่มันใหม่เมิดแล้วก็บ่ได้เฮ็ด
ไฟก็ใหม่จ้ะ
เอาอะเอาไม่ใช่เจี๊ยบไปน้ำลาสิบผ่านจะสิบได้ออกแล้วเมื่อบ่
หาขอพลังหน่อย
โอ้นางบ่ได้มานางบ่ได้มาคันนางได้ออกบ้านมื้อหนึงแล้วนางกันจะพักผ่อนสองสามมื้อพุ่น
กินน้ำบางหนึ่งตดไปหลักออก
ทำไมเวลาตดไม่ลุกออกจากที่ คนโดคนดมทนตดดมก็ทนทน
คอยนะคอยกินน้ำเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นจะจะตดมันออกแล้ว
มันชินแล้วจ้าพี่น้อง โอเคจ้าบ่กวนแหละทำงานสา
โต๊ดบ่ได้มินเด้ อ
จ้าจ้าโอเค
จ้า
นั่นจะเป็นลูกเอดแล้วนี่
เพราะว่ามันชินแล้ว
โรคเอดส์หยัง
ท่านท่านในใจแล้วมันขึ้นนั่น
คอก็บ่มีหยังสิเป็นโรคเอดส์
นั่น ท่านในใจแล้วมันขึ้นโรตุมก่อนนะไปที่ต้มหางใหม่กิน
อันนี้หมวก
เจ้าไปซื้อยามากิน
นางเท่าให้
โอ้ข้อยก็ว่ากินอิหยัง
กินนางเน่าฮะคอยจีดเอาขึ้น
เอาไปถิ่
นางเน่ากันยังกิน
กินอยู่บ่
มซะยังสิกินอยู่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่มื้อเจ้า
เอาไปขึ้นไปกินอยู่บ่นอน
เขากินนั่นก็กินอยู่ว่านอน
แต่ขอโทษ
นอนกินมัน
บันเมนสนังตีนมึงอยู่บ่
นั่ง
อุ้ยนางติดมันบ่ได้เมนเฮ้ยติดยางยังว่าดม
มิ้น มิ้นได้เพิ่นยังกินอยู่จิแม่นเพิ่นอยากจิแม่นเพิ่นบ่อยากถิ่ม
นางทางใจ
มันที่ไหนมัน เขามาต่ำ
นางตดไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรค่ะ
เขามาต่ำกินอันปีครบนี่ปะ
ก็เลยแบบตดนางก็ไม่ได้เหม็นค่ะ ตดกินสตรอเบอรี่ค่ะ มันก็เลย
สั่งคำว่า
เฮาบ่ได้ถือได้ได้ทรายได้อิหยังกันเด้อพี่น้องมันเป็นธรรมดาค่ะสำหรับนางตุยตุยๆ
มันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์มันเป็นของธรรมศาสตร์
แต่ว่าสำคัญสำหรับเฮาสิตดกับเฮาก็อายอยู่นะ แต่ว่าสำหรับนางเนี่ยมัน มันคันบ่นางบ่ตดแล้วคือบ่แม่นนางหั้นนะก็เลยว่า
จ้า
ไม่สิหมู่บ้านไม่เชียวมาลากขี่หมออกนำบ่ ไม่เชียวมาลากบอกว่าอืม
นั่นทางนั้นเหนียว
อ้ายอ้าวที่ก็ไปหาเอาแมงแคงซะจักหน่อยซะก่อน
อืม
นางโจจิโจ้ยกันสักก่อนสักหน่อยสักก่อนน้องไม้ก็คือบ่ทันเห็นโผล่มา
ง่ายก่อนจะไป ถ้านำมาล้างหน้าบ้านให้มันเย็นก่อนมันมาก
นางสั่งสั่งอิหยังก็บ่ได้ว่านางไอ้อิหยังก็ไปเมื่อวานน่ะนางสั่งอิหยัง
เด้
อิหยังคือเป็นปื้นเป็นปื้นขึ้นเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งดูนางเป็น
นั่นมันเรียกเป็นโรคเก่าอีกแล้ว
แม่ค้าเพิ่นก็เต็มเบิดแต่
โรคอิหยัง หรือว่าขี้กระตือกหรือว่าเป็นตัวสำแคนนี่บ่กูว่ามึงเป็นพยาธิแหละอีห่ามึง
เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่พ้นแล้วเง่าไปเง่าไป
บัดนั้นมึงว่ามึงบ่กินดิบผู้แถวข้างนะกะ
อยู่ในคอไปซื้อยามากินได้ไหมเสี่ยวไปซื้อยาขามากิน
อุ้ย เออกูสิซื้อยาถ่ายท้องจะซื้อเม็ดเท่าไหร่
ยาก็จะไปเชื่อในท่านบ้านก็ได้
ซื้อมื้อนั้นเท่าใด20บาทอะ
เอาตัวนั่นโลดออกทั้งแม่ทั้งลูกโลด
เอาตัวแห้งโลดเจ้านะมันบ่ได้เป็นหยัง
คอยแต่ผู้เม็ดเดียวเม็ดคุกกี้น้ำจังจะออก
เอามากินมันก็ออกเบิดแล้วมันก็เซา
อันซี่ชุ่มหนึ่งสี่เม็ดเอาไปกินเป็นกำก็บ่ออก
เม็ดเท่าไหร่จะซื้อนะ
ครับที่บาท
มันบ่ได้แพ้อันยาขา
อืมบ่แม่นมันจนมันเว้าได้ซ้ำเฮาไม่ใช่เจี๊ยบหรือบ่
อืมเขาว่ามันตัวผู้มันออกลูกแล้วมันจะพาออกไปนะตัวผู้
อืม
มันแม่นมันมานมาอีกหรือเปล่า
จังก้อนนะ มาใหม่แล้ว
เก็บไว้แหน่หมวกวิศวกรนะกะทิไปอยู่
ห้าสิตายคืนบออกบอออกไปแล้วเขาอยู่กับหัวจันเบี้ยวง่ายว่าไปส่งอยู่ในหัวจันก๊อกมัน
วัดไปหาแล้วมันประมาณแหละถีบเตะมัน
ตั้งสี่คนกับประเทศหมวกปิว
อ๋อมื้อที่ขี่รถมาบ่
เออ
เอ้า เออ มันก็บ่มีไผเห็นไดอุ๊ยเอา
โอเคพี่น้องเอ๋ย จักหน่อยจักสิเข้าป่าป้านี่นะในใกล้ๆนี่ไปต้อยเอาแมงแคง
จ้า เอาเป็นแข้งจ้าพระปนจ้า
มาปนตำแจวนะคะ
ถ้าน้ำมาล้างขี้ไก่ก่อนมันมามันจึงได้นอน
นั่งโซเลกันซื่อๆนี่แหละเพราะว่า เงินเดือนก็บ่ออกจากเทือค่ะหิวโหยแหละช่วงนี้
เอาน้ำมาล้างขี้ไก่ไปก่อน
แล้วติดตามคลิปหน้าพี่น้องสำบายดีจ้า
น้ำมาล้างขี้ไก่มันเย็นก่อน